ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ข่าวชาวบ้านนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามนะครับแล้วก็มาตามข่าวสารนะครับเรื่องของ เงินดิจิตอลวอลเล็ตก็จะมาตามต่อให้เพื่อนนะครับพอดีมีพรรคพวกนะครับเพื่อนฝูง ถามมาว่าสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับแล้วเขาจะลงทะเบียนอย่างไร แล้วเงินจะได้ทันไหมนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็จะมาตามให้ทันนะครับ ก็สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับรัฐบาลยืนยันแน่นอนแล้วนะครับว่ากลุ่มนี้นะครับก็ สามารถลงทะเบียนได้แน่นอนโดยการใช้บัตรประชาชนของท่านนะครับ บัตรประชาชนของท่าน1ใบนะครับสามารถลงทะเบียนได้เลย นะครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่า สถานที่ไหนที่ท่านจะไปลงทะเบียนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอบต.ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับที่ใดที่หนึ่งเดี๋ยวเขาจะแถลงถึงความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามติดตามนะครับและก็รับฟังข่าวสารนะครับอย่าพลาดนะครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องเพราะว่ากลุ่มที่เข้าไม่ถึงข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับคนที่ไม่มีมือถือนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็น่าจะมีบุคคลหรือว่าประชาชนอยู่หลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่ ไม่ใช้โทรศัพท์มือถือเลยนะครับเพียงแต่ว่า ต้องการที่จะลงทะเบียนนะครับดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นก็รับฟังข่าวสารแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องแล้วก็คนที่อยู่ใกล้ๆครับ ก็พยายามบอกแล้วก็พยายาม แจ้งข่าวสารเขาหน่อยครับเพราะกลุ่มเหล่านี้ก็เป็นกลุ่มที่มีความจำเป็นและก็มีความสำคัญอยู่เหมือนกัน นะครับ สำหรับเงื่อนไข อยู่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดเดียวครับเงื่อนไขของกลุ่มที่ได้รับเงินก็คือคนที่มีอายุตั้งแต่16ปีนะครับขึ้นไปก็คือหมายความว่าคนที่มีอายุ16ปีนะครับ ต้องเต็มเดือน9ปี67เท่านั้นนะครับ แล้วก็รายได้รวมก็คือไม่เกิน 840,000 บาทนะครับเงินฝากนะครับรวมบัญชีทั้งหมดแล้วไม่เกิน 500,000 บาท นะครับกลุ่มนี้ก็จะยังได้อยู่ ทีนี้ตอนนี้สิ่งที่ต้องเตรียมความพร้อมก็คือคนที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่นะครับสำหรับท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ก็อย่าลืมไปโหลดแอปนะครับโหลดแอปทางของรัฐให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวระบบก็จะประมวลผลนะครับหลังจากท่านลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วระบบก็จะประมวลผลนะครับแล้วก็วันที่ประมาณเดือนพฤศจิกายน67เนี่ยครับก็จะยืนยันว่าได้หรือไม่ได้นะครับหลังจากเขายืนยันข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ คาดว่าเงินที่น่าจะใช้ได้จริงๆน่าจะเป็นเดือนธันวาคม นะครับปลายปี67เนี่ยครับน่าจะใช้ได้อยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีความกังวลใจหรือว่ายังมีความ ไม่ชัดเจนอยู่บางเรื่องนั่นนะครับเรื่องของสินค้านำเข้าบางตัวนะครับซึ่งเขาบอกว่ายังไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะครับไม่ว่าจะปุ๋ย นะครับยาฆ่าแมลงหรือว่าโทรศัพท์มือถือกลุ่มนี้เขาบอกว่ายังไม่ได้อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่าปุ๋ยที่นำเข้าจากต่างประเทศเป็นลักษณะอย่างไรพวกยาฆ่าแมลงพวกนี้ครับเป็นลักษณะอย่างไรเดี๋ยวต้องรอข้อสรุปหรือว่ารอความชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ต้องติดตามหน่อยว่าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้น่าเสียดายว่า สิ่งหนึ่งที่เรามีความจำเป็นแต่เราไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ก็ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับก็เรื่องของการจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ตัวเนี้ย ค่าน้ำค่าไฟนะครับ แล้วก็ค่าเทอม นะครับ และก็ที่สำคัญก็คือคนที่ ไปหาหมออย่างเงี้ยไปหาหมอทุกเดือนทุกเดือนอย่างเงี้ยครับ ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ก็น่าเสียดายอยู่ เพราะฉะนั้นก็ต้องคอยติดตามและก็ต้องคอยที่จะ แจ้งข้อมูลนะครับ บางอย่างก็ข้อสะท้อนข้อมูลไปนะครับ เผื่อว่าหน่วยงานรัฐเขาจะเห็นความสำคัญถึง ความจำเป็นนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีการเพิ่มข้อมูลตัวนี้เข้าไปในระบบนะครับ และหรือว่าเขาจะไปดิวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราเสนอไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ติดตามรับฟังข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินดิจิตอล10,000 บาทนะครับ เป็นเรื่องที่จำเป็นเกี่ยวกับปากท้องและก็ความเป็นอยู่ของทุกท่านนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกันติดตามรับฟังข่าวสารนะครับ ส่วนข้อมูลไหนถ้ามันมีอัปเดตใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมาเล่า แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆทุกท่านให้รับทราบเป็นระยะนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เผื่อมีคลิปของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ